ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคที่5โรงเรียนเจียนหนันตอนที่ 61 ได้ยินเช่นนั้นครับเสี่ยวรี่เองก็ยินดีปิติมากๆนะครับเขาเนี่ยเข้าใจพลังของหลินเยี่ยนเป็นอย่างดีและความแข็งแกร่งของพวกหลินเยี่ยนด้วยดังนั้นครับเขาไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งสิ้นแต่สำหรับดารุณีน้อยหรือจื้อเหยียนครับนางกลับทำให้เขารู้สึกถึงความไม่อาจอย่างรู้ได้ว่าพลังแท้จริงของจื้อเหยียนอยู่ระดับใดและไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละมันเคยนะครับสัมผัสได้กับตัวเสี่ยวเหยียนเพียงคนเดียวเท่านั้น5คนนี้คือผู้แก่งกล้าจากแดนทการที่ข้าเพิ่งเชื้อเชิญมาพลังฝีมือระดับกษัตริย์ทั้งสิ้นเสี่ยวรี่นะครับทำการแนะนำคนที่มาใหม่อีก5คนให้กับเสี่ยวเหยียนรู้จักพอเสี่ยวเหยียนมองเสี่ยวเหยียนก็บอกไม่เลวเสี่ยวเหยียนกวาดมองคนทั้ง5ครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็สำรวจพลังของทั้งหมด5คนเขาสามารถรู้พลังแท้จริงทั้ง5คนว่าอยู่ในระดับกษัตริย์6ดาวซึ่งโดยประมาณครับสามารถเทียบกับเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าของจักรวรรดิเจียนหมาที่ติดท็อป 10 ได้เลยทีเดียวนะคำนับท่านประมุขพรรคเสี่ยว เห็นเสี่ยวเหยียนมองมาทั้ง5คนนับก็คำนับเสี่ยวเหยียนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเนื่องจากว่านะครับพวกเขาเองก็เป็นคนหัวแข็งมาก่อนดังนั้นการจะให้เคารพใครสักคนหนึ่งต้องวัดที่พลังถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำตัวเย็นชาต่อเสี่ยวรี่ได้แต่พวกเขานะครับไม่สามารถทำกิริยาท่าทางแบบนั้นต่อหน้าเสี่ยวเหยียนได้เนื่องจากว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานี้เป็นคนที่ฆ่าฟานเหล่าเจ้าสำนักโลหิตแล้วก็เป็นคนที่เด็ดชีพจรโอสถหานเฟิ่งกับมือตนเองพวกเขาจะต้องนะครับเคารพและก็ระมัดระวังคำพูดเป็นอย่างมากฮ่าฮ่าฮ่าน้ำใจเอื้อเฟื้อของทุกท่านเสี่ยวเหยียนจดจำใส่ใจแล้วรอเมื่อเรื่องราวลุล่วงยอมกำนันสิ่งตอบแทนที่ทำให้ทุกท่าน พึงพอใจได้แน่นอน เนื่องจากว่าคนจากแดนทางการนะครับการที่จะมาช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนอกจากจะมีผลตอบแทนดังนั้นเสี่ยวเหยียนนะครับไม่กล่าวคำขอบคุณแต่กล่าวนะครับถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจดีกว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ล่อหน้าล่อใจนะครับทำให้คนพวกนี้ทำงานอย่างสมราคาที่เขาต้องการนั่นเองพอเสี่ยวเหยียนกล่าวคำดังกล่าวครับก็ไม่เกินเลยเหล่าบรรดาคนเหล่านั้นเนี่ยตื่นเต้นเป็นอย่างมากเนื่องจากการที่พวกเขานะสามารถทำให้นักปรุงโอสถระดับ6ติดค้างน้ำใจได้ในอนาคตสิ่งที่จะตอบแทนให้กับพวกเขาย่อมเป็นผลประโยชน์นะครับที่มากมายอย่างคาดไม่ถึงแน่นอนขอเพียงท่านประมุขเซียวมีบัญชาต่อให้สำนักม่านเมคาแข็งแกร่งปานใดพวกเราจะเข็นฆ่าสังหารไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวเสี่ยวเหยียนนะครับทำการโบกมือเพื่อระงับความตื่นเต้นของทุกคนก่อนแล้วก็หันไปมองซูเหมยเทียอู้นะครับแล้วก็เท่ากระดูกดำพอถูกเสี่ยวเหยียนมองมาครับก็ทำให้พวกเขาทั้ง3คนเนี่ยเกิดอาการระสับระส่ายขึ้นมาเนื่องจากว่านะครับทางพวกเขาทั้ง3นั้นมีความรู้สึกนะครับที่ หวาดกลัวเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างมากแล้วพอเห็นสายตาดังกล่าวจ้องมองมาพวกเขาก็รู้สึกกระวนกระวายว่าอาจจะเกิดเรื่องกับพวกเขาได้นะครับสุดท้ายครับก็มีคนกล่าวขึ้นมาว่าประมุขพรรคเซียวไปจักรวรรดิเจียนหมาคราวนี้เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางแรมไกลไม่ต้องพูดถึงช่วงเวลาที่ต้องลังอยู่ที่นั่นลำพังแค่ไปกลับเที่ยวหนึ่งกินเวลาหลายเดือนแล้ว ท่านก็รู้จักแดนอันธการดีไม่ทราบมีคนกี่มากน้อยจับจ้องทรัพย์สมบัติพวกเราหากไม่ทิ้งมือดีไว้เฝ้าพักบ้างเกรงว่ารอเมื่อกลับมาพวกเราคงกลายเป็นขุนพลโดดเดี่ยวแล้วทั้ง3คนนะครับรีบชี้แจงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้นำจำนวนคนหรือผู้แข่งกล้ามาจำนวนเท่านี้ครับหลังจากชี้แจงให้เสี่ยวเหยียนฟังไปแล้วเนี่ยก็ชำเลืองมองไปทางราชินีเหมยตูซ่าแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าราชินีเหมยตูซ่านะครับปล่อยรังสีอำมหิตออกมาตลอดเวลาทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากครับถ้าเกิดราชินีเหมยตูซ่าเกิดมีปฏิกิริยาที่ไม่พอใจขึ้นมาหัวพวกเขาได้หลุดจากบ่าแน่นอนหลังจากเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นครับเสี่ยวเหยียนก็กล่าวว่า ท่านทั้งสามสามารถลุดมาก็นับว่าปฏิบัติตามคำสัญญาที่ให้ไว้ตอนนั้นแล้วเสี่ยวเหยียนจะติเตียนได้อย่างไร พวกเฒ่ากระดูกดำครับรวมไปถึง อีกสองคนที่เหลือพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมานะครับแต่ในจังหวะที่ใจชื้นครับเสี่ยวเหยียนกลับกล่าวคำที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกใจหายวาบเลยว่าแต่ ทั้งสามท่านคงทราบปฏิบัติการครั้งนี้มีความสุ่มเสี่ยงอยู่บ้างนำซ้ำเรื่องนี้มีความสำคัญต่อเสี่ยวเหยียนสูงสุดฉะนั้นรบกวนพวกท่านทั้งสามขณะป่ามือกับสำนักม่านเมคาอย่าได้ย่อหย่อนผ่อนคลายเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นตายห่าทั้งโคตรไม่รับประกันนะเสี่ยวเหยียนไม่ได้กล่าวถึงแม้ว่าตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรรพกำลังหรือความแข็งแกร่งเสี่ยวเหยียนเองก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วแต่ตัวเขาครับไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างเช่นการหักหลังเกิดขึ้นในระหว่างปะทะกับสำนักม่านเมคาดังนั้นครับเขาก็เลยทำการขู่ทั้ง3คนไปเนื่องจากรู้จักนิสัยคนผู้นี้ดีอยู่แล้วถ้าไม่ขู่ซะบ้างนะครับคนผู้นี้อาจเล่นลูกไม้ในอนาคตก็ได้ เสี่ยวเหยียนไม่สามารถนะครับผิดพลาดอะไรได้ทั้งสิ้น การกลับไปจังหวัดเจียนหมาครั้งนี้สำคัญต่อเขาและสำคัญต่อตระกูลเสี่ยวอย่างยิ่งดังนั้นเขาจะต้องทำทุกอย่างอย่างรอบคอบสำหรับน้ำเสียงเชิงขู่และเชิงเตือนนะครับของเสี่ยวเหยียนเนี่ยทำให้ทั้ง3คนนะครับรู้สึกแบบหูหน้าถอดสีเป็นอย่างมากเลยเนื่องจากรู้นะว่าความหมายที่อยู่ในคำพูดเสี่ยวเหยียนหมายถึงอะไร สุดท้ายครับเฒ่ากระดูกดำก็เลยกล่าวขึ้นมาว่าท่านประมุขพรรคเสี่ยวโปรดวางใจในเมื่อรับปากจะช่วยท่านอีกแรงพวกเราก็เท่ากับลงเรือลำเดียวกันแล้วเรื่องโง่ๆจำพวกเจาะรูล่มนาวาพวกเราไม่มีทางกระทำแน่นอน เช่นนั้นย่อมประเสริฐสุดรอเมื่อเรื่องราวสำเร็จลุล่วงผลตอบแทนที่ทุกท่านขอร้องเสี่ยวเหยียนจะประเคนส่งโดยไม่อิดออดแม้แต่น้อยเสี่ยวเหยียนกล่าวหลังจากเห็นสีหน้าของเสี่ยวเหยียนนะครับสลับไปสลับมาเนี่ยคนทั้งสามก็อดอุทานออกมาไม่ได้ เจ้าหมอนี่บุคลิกท่าทีไหนเลยคล้ายคลึงเด็กหนุ่มวัย20เศษเหมือนจิ้งจอกเฒ่าที่ผาดโผนในยุทธภพมาครึ่งชีวิตแล้วมากกว่าหลังจากขู่ขวัญทั้ง3คนเสร็จนะครับเสี่ยวเหยียนเองก็หันกลับมามองหน้าของเสี่ยวรี่ทั้งคู่ยิ้มให้กันนะครับเหมือนกับรู้ความในใจของทั้งคู่อยู่แล้ว การไปจักรวรรดิเจียนหมาคราวนี้ ระยะทางยาวไกลต่อให้จะเป็นระดับกษัตริย์ก็ไม่มีทางใช้ปีกปานยุทธเหินเวหาเป็นเวลานานได้ยิ่งกว่านั้นพวกเรายังมีกำลังคนที่อยู่ระดับวิญญาณอีกไม่น้อยเสี่ยวยี่กล่าวขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าการเดินทางครั้งนี้มันยาวไกลมากๆคนที่อยู่ในระดับกษัตริย์สามารถใช้ปีกปานยุทธได้ก็จริงแต่ระยะทางมันไกลครับดังนั้นเนี่ยมันต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาแล้วไหนจะคนที่ไม่สามารถใช้ปีกปานยุทธได้อีกดังนั้นจะต้องมีพาหนะสำหรับในการเดินทางระยะไกลเพื่อให้คนเหล่านี้ครับเหนื่อยน้อยมากที่สุดจะได้ไม่สิ้นเปลืองปานยุทธในการเดินทางมากนักถ้าเดินเท้าไปจักรวรรดิเจียนหมาเกงว่าครึ่งปีก็ยังไม่ถึงเสี่ยวรี่กล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นครับเสี่ยวรี่ก็เลยทำการผิวปากเพื่อเรียกนะครับสัตว์อสูรที่ตัวเขาเตรียมเอาไว้แล้ว10กว่าตัวนะครับในการเดินทางกลับจักรวรรดิเจียนหมากครั้งนี้สัตว์เหล่านี้ครับมีตัวขนาดใหญ่มากๆเหมาะสำหรับการเดินทางอย่างดี นั่นก็คือเหยี่ยวพยัคฆ์10ตัวนี้ล้วนเป็นสัตว์พาหนะระดับ4ทั้งสิ้นไม่เพียงดุร้ายยังโดดเด่นในด้านเหินเวหาทางไกลแต่เจ้านี่พยศมากยากจะฝึกให้เชื่องเพื่อครอบครองพวกมันข้าต้องจ่ายค่าตอบแทนไม่น้อยเลยเสี่ยวรี่ชี้ไปที่สัตว์อสูรครับแล้วก็บอกถึงความสามารถและก็จำนวนเงินที่ตัวเขาต้องจ่ายไปสัตว์อสูรระดับ4พอเสี่ยวเหยียนได้ฟังนะครับก็เกิดความตกตะลึงมากๆสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้ระหว่างเดินทางล้วนจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเช่นกันสามารถลัดฟ้าสู่จักรวรรดิเจียนหมาได้ทุกเมื่อ เสี่ยวรี่กล่าวเมื่อเป็นเช่นนี้เสี่ยวเหยียนนะครับกล่าวต่อว่า ยังรออะไรเราทุกคนขึ้นเหยี่ยวพยัคฆ์เถิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมุ่งหน้าสู่จักรวรรดิเจียนหมาหลังจากสิ้นเสียงของเสี่ยวเหยียนครับเงาล่างเกือบ100กว่าสายก็กระโดดขึ้นไปบนหลังของสัตว์อสูรอย่างพร้อมเพรียงกันครับ และคนจาก3สำนักเองก็กระโดดขึ้นสัตว์อสูรที่ตอนนี้ฉวัดเฉวียนอยู่เช่นเดียวกันพวกเขาเตรียมตัวจะออกเดินทางนะไปยังจักรวรรดิเจียนหมาแล้วหลังจากเสี่ยวรี่เห็นทุกคนนะครับขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็เลยทำการผิวปากเพื่อบอกกับสัตว์อสูรนะครับให้ทำการกระพือปีกตรงไปยังเป้าหมายที่พวกเขาต้องการทันที พอเห็นนะผู้แข่งกล้าฝั่งตัวเองขึ้นไปหมดแล้วเซียวเหยียนเองก็ทำการตามขึ้นไปเหมือนกันครับตอนนี้ครับเซียวเหยียนได้ใช้ปีกปานยุตัวเองยืนอยู่บนหัวของสัตว์อสูรตัวนั้นครับพร้อมกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆและราชินีเหมยตูซ่าตามติดไปเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนะครับได้อยู่บนสัตว์อสูรตัวหน้าสุดเป็นผู้นำทัพในครั้งนี้เซียวเหยียนทำการมองไปยังทิศทางที่ตัวเองอยากจะไปที่สุดทิศทางดังกล่าวครับคือทิศทักษิณอันไกลโพ้นนะที่มีจักรวรรดิเล็กๆจักรวรรดิหนึ่งตั้งอยู่และมีสำนักที่ตัวเขาเครียดแค้นเป็นอย่างมากอยู่ในนั้น นั่นก็คือจักรวรรดิเจียนหมาสำนักม่านเมคาข้าเซียวเหยียนกลับมาแล้วพร้อมรับศึกเตรียมตัวรับแรงกระแทกเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง โอเคครับวันนี้เราก็ประมาณนี้แล้วกันนะเซียวเหยียนออกเดินทางแล้วนะครับรอบหน้าจะเป็นการพูดคุยกันของคนที่อยู่ในจักรวรรดิเจียนหมามั่งแล้วว่าเขาพูดคุยอะไรกันมั่งอ่ะไปแล้วจ้า